สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ มานี่ก็มาพ้อกันดีคือเก่า มีข่าวอย่างในแวดวงของหมอลำสิได้มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมรับฟังกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ <coughs> หากว่าเป็นข่าวใหญ่ในวงการหมอลำอีกข่าวหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้อง หลายคนก็สิ ยังบ่ทันได้ฮู้จักหรือว่าหลายคนก็สิเคยติดตามผลงาน ของหมอลำน้องใหม่อีกวงหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คือ หมอลำวงวัจนศิลป์ หมอลำวงวัจนศิลป์นี่เป็นหมอลำทางใดพี่น้อง ก็หางว่าเป็นหมอลำในเมืองหมอลำนี่ล่ะพี่น้องหางว่าอยู่ที่บ้านไม้นาค่ำ ตำบลบ้านไผ่ตำบลหนองไผ่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมืองหมอลำล่ะเมืองขอนแก่นก็ได้ <coughs> มานี่มัน หากว่า มีอีหยังที่น่าสนใจ หากว่าเชื่อกันว่า เป็นประเด็นที่ยังค้างคาใจของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ที่ติดตามข่าวอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ มีคำถามอย่างแน่นอนสำหรับแฟนๆผู้ติดตามหมอลำ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในวงการของหมอลำน้องใหม่เมื่อปลายฤดูกาลที่ผ่านมา หากว่า แนวทางขับเคลื่อน ของวงวัจนศิลป์นี่เพิ่นสิไปต่อจังใดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อบอสผัด ซึ่งเป็นเจ้าของของวัจนศิลป์นี่แหละได้ออกมาชี้แจงในประเด็น อย่างชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาเนาะพี่น้องเนาะหากว่าเคลียร์คัดตัดจบ กันด้วยดี ตัดจบอีหยัง ก็หากว่า ก่อนหน้านี้ วงวัจนศิลป์ ได้ไปเซ็นสัญญากับ ทางอีพอสมจิตบ่อทองเนาะพี่น้องเนาะ เซ็นสัญญากันแบบใด เซ็นกันสัญญาก็คือ สำหรับวงหมอลำน้องใหม่ วัจนศิลป์นี่เพิ่น เซ็นสัญญากับพอสมจิตบ่อทองว่าให้พอสมจิตบ่อทอง มาเป็น หางว่า โตขับเคลื่อนของวงก็คือเอาชื่อเสียงของพอสมจิตบ่อทอง ขึ้นมาชูโล่งแล้วก็เอาพอสมจิตมาร้องมาล่ำ เป็นบางช่วงคล้ายๆครับ สิว่ารับเชิญกับแมนเนาะพี่น้อง <coughs> สิว่ารับเชิญกับแมนแต่ว่าเชิญแบบมีสัญญา เจ้าต้องมาตลอดที่วงออกจังซี่นะพี่น้อง แล้วสัญญากันว่าจังใด สัญญากันก็คือ5 ปี 5 ปีนี่ถ้าวงมีงานมีหยังอยู่ไสนี่พ่อสมจิตต้องออกมาร้องมาลำให้เพิ่น ก็บ่แม่นว่าแสดงจะสอดแจ้งเนาะพี่น้อง อาจสิ เหมือนอย่างที่เฮาเห็นน่ะเวลา <coughs> ศิลปินดังๆบางคนเพิ่นบ่มีวงเด้อพี่น้องเด้อบ่มีวงเพิ่นก็อาศัยว่าเซ็นสัญญากับ <coughs> หมอลำคณะนั้นคณะนี้หมายถึงว่าเอาชื่อเสียงเจ้าของแล้วก็ เนื้อเสียงเจ้าของเป็นโตชูโรงให้หมอลำคณะอื่นบัดยามเฮาไปจ้าง อันผู้นั้นมาตัวของวงนั้นวงนี้แต่ว่าที่จริงแล้วสำหรับศิลปินผู้นั้นอาจสิบ่มีวงเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิบ่มีวงแต่ว่าก็เอาชื่อเสียงตรงนี้มาขับเคลื่อนให้วงน้องใหม่หรือว่าวงที่เพิ่นบ่ทันมีศิลปินดาราที่ทางว่าคนฮู้จักหลายเพิ่นก็สิเฮ็ดลักษณะนี้เนาะพี่น้อง ก็ได้เซ็นสัญญากับพ่อสมจิตนี่สำหรับวัจนศิลป์นี่เป็นสัญญา5 ปี 5 ปีเป็นเงิน1,500,000 บาทพี่น้อง 1,500,000 บาท แต่บัดนี้นี่มันเกิดประเด็นหยังบัดนี้ เกิดประเด็นหม่องว่า ทางวงวัจนศิลป์ ต้องการสิเปลี่ยน <coughs> จากพ่อสมจิต บ่อทอง อยากฉีกสัญญาวันซะ ฉีกสัญญาตัวเก่าออกแล้วก็เปลี่ยนศิลปินนักร้องใหม่ ก็คือ คุณพี่เอมอภัสรา <coughs> คุณพี่เอมอภัสรา ซึ่งก็เป็นเจ้าของผลงานเพลงที่ว่า กระโด่งดังหลายเพลงคือกันสำหรับ พี่เอมอภัสราเนาะ ทุกคนก็คงสิเคยได้ยินน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์หากว่าเสียงแหบซ่า ติดหูติดตึงตาตึงใจแฟนเพลง และเหตุผลที่เพิ่นอยากเปลี่ยน เป็นหยังและจ่ายไปแล้วตอนเท่าใดสำหรับพ่อสมจิต ทาง เฮียพัด วัจนศิลป์นี่ ได้จ่ายไปกับ ไอ้พ่อสมจิตนี่ เป็นจำนวนเงิน 800,000 บาทแล้วพี่น้อง 800,000 ก็สิเหลืออยู่ ประมาณ 700,000 เนาะสัญญานี่ ในการตกลงกันว่าต้องจ่ายให้พ่อสมจิตเบิดนี่ภายในปี 2566แต่ว่าเหตุผลที่บ่ได้ร่วมงานกันต่อเนาะพี่น้องมันเป็นย้อนหยัง หนึ่งก็คือปิดวิก ทางหมอลำวัจนศิลป์ปิดวิกแล้วบ่มีคน สอง งานเจ้าภาพที่เหลือก็บ่มีการส่งมอบให้ ทางผู้บริหารเลยตกลงกันว่า ร่วมงานกับพ่อสมจิตต่อไปนี่ บ่ได้ แล้วก็ ออกงานบ่ถึง พ่อสมจิตออกงานบ่ถึง10 ครั้งพี่น้องได้รับเงินไปแล้ว 800,000 ทุกคนก็ออกมาพูดคุยกันว่า ซ้ำนี่บ่แล้วก็แถมงานข้างหน้าก็บ่มี งานข้างหน้าก็บ่มี สำหรับสื่อของพ่อสมจิตจังซี่นะ ก็เลยนั่นเป็นที่มาของการฉีกสัญญาในครั้งนี้เนาะพี่น้อง จังใดก็แล้วแต่ ก็คือ หลังจากเฮียพัดบอสพัดวัจนศิลป์นี่ออกมาชี้แจงแล้ว ก็คือว่าขอชี้แจงประเด็นที่บ่ได้ไปต่อกับ พ่อสมจิตนี่แหละแล้วก็ไปร่วมงานกับ คุณพี่เอมอภัสราหมอลำคนใหม่ ถึงเหตุผลต่างๆนานานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เฮาก็สิบ่อันนี้ต่อไป แต่ว่าสรุปแล้วก็คือ ต่อไปนี้วงวัจนศิลป์ หมอลำใหญ่หมอลำหมู่ทำนองขอนแก่นอีกวงหนึ่ง ถึงสิเปิดฤดูกาลในวันที่17นี้17กันยายนสิฮอดนี่พี่น้องอยู่ที่ อุดร ที่บ้านพร้าวอุดรเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจอยากเข้าไปรับชมด้านหน้าเวที ก็เชิญเด้อพี่น้องเด้อวันที่17เด้อไปเป็นกำลังใจให้กันนี่ก็เป็นหมอลำใหม่อีกวงหนึ่ง ซึ่งหากว่าได้ผ่าน มาแค่ฤดูกาลเดียวพี่น้องสำหรับหมอลำวงนี้เนาะวัจนศิลป์ สำหรับแอดมินเองได้เข้าไปไปจอบไปซ่องไปเบิง การแสดงยังบ่ได้เบิ่งหน้าเวทีสดคือกันเนาะพี่น้องได้เบิ่งแต่ทางYouTube ทางเพจ ก็ถือว่า มีศิลปิน พร้อมสรรพที่จะรับงานเนาะพี่น้องเนาะทางว่าเสียงดีใส่ได้ นางเอกก็งามพี่น้องพระเอกก็หล่อ การแสดงก็มีหมอลำทางว่าเป็นเลือดเก่าๆบ่ว่าสิ เป็นหมอลำมาจาก ทางหมอลำเก่าทางวงนกยุงทอง ก็ดีหรือว่ามาจากหลายๆวงก็ดีเนาะพี่น้องได้มาร่วมงานกัน ก็ตั้งกันเป็น นั่นวงวัจนศิลป์นี่แหละของบอสพัด แล้วที่นี่ <coughs> เฮามาคุยกันถึงตรงนี้แล้วก็คือ ทุกอย่างจบลงด้วยดีพี่น้องระหว่างพ่อสมจิตกับบอสพัดเนาะเพิ่นเคลียร์กันเรียบร้อยบ่มีดราม่าเด้อพี่น้องจบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าต่อไปนี้ <coughs> บรรดาพี่น้องก็สิได้เห็น หมอลำ หมู่ทำนองขอนแก่นวัจนศิลป์โลดแล่นไปบนเส้นทาง ของ วงหมอลำ สิเป็นไปในทิศทางใดเฮาก็ติดตามให้กำลังใจกันไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแอดมินเองสำหรับพ่อใหญ่เอง ก็ อยากให้หมอลำทุกวงนั่นล่ะ ประสบความสำเร็จยืนหยัด ต่อสู้ ผ่านให้มันผ่านพ้นวิกฤตไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็คือ หนึ่งเรื่องเล่าที่ได้มานำเสนอกับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ถือมีความเห็นจังใดก็เข้ามาคอมเมนต์มาเว้ามาจากันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สิจากกันไปก็ขอให้ พี่น้องทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทอง หวังสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจหวังเนาะพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ